Can you walk on the water if I you are?
สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำตัวหนังสือที่ไล่เฉดสีแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่เอาไปทำชิ้นงานแบบนี้นะครับทำได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับเมื่อเราเข้ามาใน CANVA นะครับเราไปที่รูปเลยครับ ไปชิ้นงานนะครับผมที่เราจะทำการปรับแต่งนะครับผม อ่ะตรงนี้มันเด้งขึ้นมาครับเราจิ้มนี้ลากลงมาครับโอเคทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับชิ้นงานให้เรากดไปตรงนี้ครับคำว่าตรงนี้ตัวบวกสีม่วงนะครับทีนี้และให้มาตรงนี้ครับคำว่าองค์ประกอบครับกดไปเลยนะครับทีนี้พิมพ์ตรงนี้ครับว่าพื้นหลังสีทองตรงนี้อ่ะผมพิมพ์ไว้ละเราจะใช้พื้นหลังสีอะไรก็ได้นะครับหรือจะใช้พื้นหลังเป็นแบบรูปภาพก็ได้ครับผมจะใช้ตัวนี้เนาะ ปึ๊บแบบนี้ทีนี้กดที่จุดสามจุดครับตรงนี้ เลื่อนด้านล่างครับเลื่อนด้านล่างหาคำว่าตรงนี้ครับกำหนดรูปภาพเป็น background นะครับตรงนี้นะครับกดเลยนะครับผมทีนี้ให้กดตัวบวกเพิ่มอีกทีนึงครับกดตรงนี้ กดไปครับและให้เลื่อนหาคำว่าข้อความนะครับข้อความตรงนี้ตรงนี้นะครับอันนี้ผมจะใช้ template ข้อความเป็นของตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผม คือต้องบอกว่าตัวหนังสือที่เราจะเอามาทำเป็นไล่เฉดสีเนี่ยมันจะต้องมีความหนาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นแบบเฉดสีที่มันแบบมาไล่เฉดสีนะครับผมโอเคทีนี้มาเป็นอย่างนี้ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับคำว่ายกเลิกการจัดกลุ่มนะครับกดยกเลิกครับแบบนี้ครับแล้วจิ้มที่ใดที่หนึ่งครับจิ้มแบบนี้แล้วก็ลบครับลบทีละอันนะครับลบเลยเราจะใช้ตัวเดียวนะครับ ปึ๊บอ่าเราใช้ตัวนี้ผมจะพิมพ์คำใหม่ครับให้มากดตัวนี้คำว่าแก้ไขนะครับกดเข้าไปเลยครับ ลบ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 พิมพ์คำว่าหมอศรีราชาหมอ ศรีราชาโอเคกดปุ๊บทีนี้เราก็ลากครับที่ไหนกดตรงไหนก็ได้นะครับลากปุ๊บ ยืดยืดยืดโอเคให้เป็นแบบนี้ให้ตัวใหญ่หน่อยนะครับผมโอเคนะครับให้มันใหญ่หน่อย อ่าตรงนี้พอได้แล้วนะครับผม โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับอ่าไม่ตรงกลางไม่เป็นไรนะครับ ให้เราจิ้มที่ตัวหนังสือนะครับจิ้มไปทีนึงแล้วก็ตรงนี้ครับเลื่อนมาปรับสีนะครับกดที่สีนะครับให้เลือกเป็นสีขาวนะครับแบบนี้ครับกดกากบาทออกทีนี้ให้เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับมันจะมีนะครับตรงนี้โปร่งใสนะครับโปร่งใสกดเข้าไปครับเลื่อนมาสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ผมจะใช้ สามสิบห้า เนาะโอเคเป็นประมาณนี้ครับสามสิบห้าทีนี้ให้เราทำการดาวน์โหลดออกไปครับกดดาวน์โหลดออกไปปุ๊บแบบนี้นะครับ กดดาวน์โหลดครับ อ่ากดดาวน์โหลดแบบนี้ รอสักครู่นะครับโอเคครับดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้อ่ะกดออกอ่ะกด กดปุ๊บให้เรามาจิ้มตรงที่ว่างๆนะครับทีนี้มันจะมีตรงนี้สี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ให้จิ้มเข้าไปครับทำการเพิ่มชิ้นงานครับบวกครับแบบนี้ double click เข้าไปนะครับปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วทำให้การบวกนี้ครับไปอัปโหลดรูปภาพนะครับตรงนี้คำว่าอัปโหลดนะครับเราจะเอารูปเข้ามานะครับที่เราเพิ่งโหลดออกไปเมื่อกี้นี้ โหลดเข้ามานะครับ อ่านี่ไงเจอละปุ๊บนะครับมันก็จะดาวน์โหลดเข้ามานะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็จิ้มครับปุ๊บแบบนี้นะครับทีนี้ให้เรามากดตรงนี้ครับจุดสามจุดนะครับกดเลยปุ๊บแล้วเลื่อนมาด้านล่างครับ ตรงนี้ครับกำหนดเป็นรูปภาพ background นะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ทีนี้นะครับ ตรงนี้ทำการปรับนะครับ ให้เราจิ้มที่รูปนะครับหนึ่งทีจิ้มปุ๊บแบบนี้จะเป็นกรอบสีม่วงๆขึ้นมานะครับ ให้เลื่อนลงมาครับด้านล่างจะมีคำว่าปรับอยู่นะครับ ตรงนี้ ปรับนะครับ อันนี้ให้ทุกคนปรับตามผมเลยนะ ต้องปรับตามผมเท่านั้นนะครับ ผมโอเค ให้เราเลื่อนด้านล่างครับ ตรงนี้ครับ เลื่อนนะครับ หาคำว่าความสว่างอ่าตรงนี้ความสว่าง ความสว่างครับลบยี่สิบห้าให้จิ้มตรงนี้เลย ช่องตรงนี้เลยนะครับลบยี่สิบห้าอ่าแบบนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับผมกดไปครับผมอ่าต่อมาเป็น contrast นะครับ contrast ก็คือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ contrast คืออะไร contrast จะเป็นบวกห้าครับก็ใส่เลขห้าไปเลยครับ แล้วก็กดไปนี้ กดไปนะครับ ผมต่อไปก็จะเป็นตัวความอิ่มตัวของสีนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อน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 อ่าตรงนี้เจอแล้วความอิ่มตัวของสีนะครับ ความอิ่มตัวของสีใช้หนึ่งร้อยนะครับ พิมพ์ไปเลยหนึ่งร้อยครับปึ๊บปึ๊บกดไปครับ ต่อไปจะเป็นความชัดเจนนะครับ ความชัดเจนอ่าตรงนี้ความชัดเจน ความชัดเจนจะเป็นบวกยี่สิบห้านะครับ ใส่เลขยี่สิบห้าไปนะครับ โอเค ตามนี้ครับ ทีนี้เราเลื่อนมาครับ เลื่อนมา เลื่อนมาหาคำว่าเงาครับ เงา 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 โอเค ตรงนี้เงานะครับ ให้เราลบหนึ่งร้อยครับ เลื่อนไปสุดเลย อย่างนี้เลยนะครับ ลบหนึ่งร้อยนะครับ ผม โอเคไหมครับไม่ใช่ตรงนี้ มันต้องเลื่อนไปทางนี้ ลบหนึ่งร้อยอ่า ลบหนึ่งร้อยกดไปนะครับ โอโอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ากดกากบาทออกมา ทีนี้เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ให้เราทำการดาวน์โหลดอีกครั้งนึงครับ ให้จิ้มดูก่อนนะครับ ตรงนี้ทุกคน ให้จิ้มดูก่อนตรงนี้นะ ปึ๊บ ให้ดาวน์โหลดให้ถูกนะครับ จะเป็นชิ้นงานที่สองนะครับ กดดาวน์โหลดปึ๊บ กดดาวน์โหลด ให้เลือกตรงนี้ครับ เลือกชิ้นงานนะครับ เอาเอาชิ้นที่หนึ่งออกไปครับ เราจะดาวน์โหลดชิ้นที่สองครับ กดเสร็จสิ้น กดดาวน์โหลด โอเคครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดกลับมาครับ กดกากบาทออก ทีนี้ให้เพิ่มชิ้นงานชิ้นที่สามครับ ปึ๊บ ดับเบิลคลิกครับ ปึ๊บปั๊บ แล้วก็กดตรงนี้ครับ บวกเพิ่มครับ สีม่วงนะครับ ให้กดอัปโหลดชิ้นงานที่เราโหลดออกไปนะครับ ชิ้นที่สองที่เราโหลดออกไปเนาะ เป็นชิ้นนี้จิ้มเข้ามานะครับ รอมันแป๊บนึง อ่าเมื่อเรียบร้อยแล้วครับ กดเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ให้มันกดตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ เราดาวน์โหลดออกไปถึงสองครั้งนะครับ ผมกดจิ้มตรงนี้ แล้วก็กำหนดเป็นภาพพื้นหลังครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้นะครับ ให้จิ้มที่รูปภาพแบบนี้นะครับ ผม มันก็จะเป็นสีกรอบสีม่วงครับ ให้เราเลื่อนมาด้านล่างครับ หาคำว่า Effect ครับ ตรงนี้ Effect Effect นะครับ ปึ๊บ แล้วให้ทำการลบ background ออกครับ เป็นไงครับ ทีนี้เราก็จะได้นี่ครับ ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าตัวอักษรที่เป็นแบบไล่เฉดสีแล้วแบบนี้ครับอ่ะดาวน์โหลดออกไปครับ เราลองดาวน์โหลดตัวนี้จะเป็นชิ้นงานที่เท่าไหร่ กดดูก่อน ชิ้นงานที่สามนะครับ ดาวน์โหลดออกไปนะครับ ผมเอาปุ๊บ อ่า จิ้มตัวนี้นะครับหนึ่งกับสองเอาออกนะครับ โหลดชิ้นงานที่สามกดดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ เราลองเปิดชิ้นงานที่สี่นะครับปึ๊บปึ๊บ ทีนี้เราจะกำหนดพื้นหลังนะครับ เป็นแบบสีธรรมดานะครับ สีธรรมดาที่เราใส่นะครับปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับ กดปึ๊บอ่าแก้ไขสีหน่อย ให้มันเป็นสีอะไร แบบนี้แล้วกัน gradient นี่ไหมอ่ะสีเดิมนี่แหละนะครับ ผมทีนี้ผมจะเพิ่มตัวรูปภาพผมเข้ามานะครับ อ่านี่ตัวอย่างนะนี่เป็นตัวอย่างนะเวลาที่เราไปทำชิ้นงานนะครับ ผมอ่าผมจะลบนะครับปึ๊บ โอเคนะครับปึ๊บ อ่ะ อ่ะปึ๊บอ่ะทีนี้ผมก็จะบวกเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับตัวที่เป็น ตัวที่เป็นที่เราอ่าลบ background ไปนะครับตัวไล่เฉดสีที่เราทำเสร็จแล้วตัวนี้ครับ ลองดูนะครับ อ่ามาแล้วเห็นไหมอ่าแต่มันไม่ลบกดลบอีกทีก็ได้อ่ะเออนะครับ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนออกไปลืมลบพื้นหลังนะเห็นไหมทุกคนทีนี้ตัวหนังสือสวยๆลบพื้นหลังแบบนี้ก็ได้แล้วครับตรงนี้พื้นหลังนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉดสีอย่างเดียวนะไล่เอ่อไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไล่เฉดสีอย่างเดียวนะเราสามารถเอาเป็นรูปภาพก็ได้นะครับผมซึ่งตอนแรกที่ผมเริ่มต้นทำผมไล่ใช้ไล่เฉดสีใช่ไหมเราก็นำเป็นรูปภาพแทนนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นรูปภาพให้เรานะเห็นไหมทุกคนสามารถทำได้ทุกสีเลยลองไปเล่นกันดูนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ